ไอ ดี นี้ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ผมทำ full ทีมชาติไทยไว้นะครับจากกิจกรรมเนี้ยเมื่อก่อนก็มีสูงสุดถึงเก้าสิบห้านะครับผมในแพ็คนี้นะครับสุพนัทเก้าสิบสามนะครับจุดเด่นอยู่ที่ speed ต้นไปเก้าสิบเก้าเลยนะครับ ไป เปิดฟรีหนึ่งครั้งครับทีมชาติไทยปูนปูนนะ
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อเช้านะครับของวันศุกร์นะครับเกมได้มีการแจกตัว Epic ของทีมชาติมาเลเซียนะครับแต่จริงๆมันก็เป็นตัว Epic ตัวเก่าที่เคยแจกเมื่อภาคที่แล้วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับซาฟีซารีนะครับผมนี่กดเข้ามาดูเลยนะครับกดเข้ามารับเลยนะครับผมแจกกันทุกคนนะครับผมไม่แน่ใจว่าแจกทุก ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี นอกด้วยหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็น ไอ ดี ไทยได้แน่ๆนะครับแต่แจกทีมชาติเอ่อ Epic ของมาเลเซียแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยปีที่แล้วแจกชนาทิพย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องดูว่ากิจกรรมต่อๆไปจะเป็นยังไงนะครับผมจะแจกชนาทิพย์หรือไม่แล้วก็จะแจกสำหรับ ไอ ดี นอกด้วยหรือไม่เนี่ยต้องลุ้นกันทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับเป็นปีเป็นตัวเดียวกันกับปีที่แล้วที่แจกเลยนะครับผมไม่ได้อัพเลยนะเนี่ยนะตัวเก่าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็พวกการ์ดไฮลงไฮไลท์ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ขายทิ้งนะครับถือว่ามันเป็น Limited Edition นะเก็บเก็บไว้นะครับผมเนาะทีนี้ไม่ได้แค่แจกตำนานของมาเลเซียนะครับมันก็มีอีเวนต์พ่วงมาด้วยนะครับนั่นคืออีเวนต์นี้นะครับผม Southeast Asia Championship นะครับแคมเปญก็จะมีอีเวนต์นี้นะครับเข้าไปเล่นเนี่ยก็จะเปิดเอ่อได้เปิดแพ็ค National Team Selection ของมาเลเซีย อินโดนีเซีย และทีมชาติไทยด้วยนะครับผมมันจะมีแพ็คให้เปิดแพ็คใหม่นะครับผมสามแพ็คนะครับซึ่งบางคนก็จะไปเปิดตามล่ามาแล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหไม่เห็นคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยๆว่ากันเนี่ยครับอินโดนีเซียนะครับมาเลเซียแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยก็มีการ์ดไฮไลท์อยู่ในนี้ สิบเอ็ด ตัวนะครับผมเปิดได้ไม่จำกัดผมจะบอกว่า ไอ ดี นี้ของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ผมทำ full ทีมชาติไทยไว้นะครับจากกิจกรรมเนี้ยเมื่อก่อนนะครับผมก็เปิดตามล่าเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันในการเก็บนักเตะไทยนะครับผมเนี่ยทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับผมก็เก็บเก็บไว้มันก็จะมีนักเตะบางคนนะครับผมที่ไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับมันก็จะ unavailable แบบนี้นะครับนักเตะสัญชาติไทยเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนลบไปสามตัวนะครับก็ยังมีตัวเก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปเก็บอีเวนต์นะครับเพื่อจะเปิดฟรีด้วยนะครับรวมถึงเดี๋ยวมาบอกนะครับเดี๋ยวมาพูดในทำนองความคิดของผมเองนะครับว่าพี่โคทำมาแบบนี้เนี่ยมันดีต่อใจมันคุ้มค่ากับการเปิดตามล่าหรือเปล่าถ้าเกิดใครเป็นสายทำ full ทีมชาติไทยนะครับผมเดี๋ยวมาว่ากันนะครับค่าพลังสเกลจะไปประมาณเท่าไหร่ด้วยนะครับผมอ่ะขอเข้าไปเล่นอีเวนต์ก่อนนะครับมันจะเข้าไปเล่นอีเวนต์ได้แล้วก็เปิดฟรีได้นะครับเนาะแล้วถ้าพอเปิดฟรีได้หนึ่งครั้งเนี่ยคุณอยากจะเปิดเพิ่มนะฮะคุณก็ใช้ทองเปิดเพิ่มได้นะครับกดเข้าไปเล่นเลยปรับเข้าไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะเลือกทีมชาติไทยนะครับปึ๊บเข้าไปเราจะได้ใช้ตัวทีมชาติไทยในภาคที่แล้วที่ผมเก็บไว้อยู่นะครับผมเพื่อสร้างสีสันในการเข้าไปเล่นอีเวนต์นี้นะครับถ้าตัวไม่ครบมันก็จะให้ตัวเช่าเหมือนกับอีเวนต์ทีมอีเวนต์ปกติเลยนะครับผมไอตัว unavailable นะครับมันก็จะถูกถอดออกไปนะครับชั่วคราวก่อนนะครับเพราะเรายังไม่ได้กดขายมันก็จะให้ตัวเช่ามาแทนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับผมผมมีทั้งธีรศิลป์นะครับสุพนัทนะครับผมแล้วก็ ชนาทิพย์นะครับแต่การ์ดเนี่ยถ้าเป็นการ์ดชนาทิพย์เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าเอาลงสนามได้หรือเปล่าในอีเวนต์นี้นะครับการ์ด epic ของชนาทิพย์นะครับที่ได้แจกจากปีที่แล้วนะนี่นะการ์ดนี้นะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นการ์ดไฮไลท์หรือการ์ด epic ก็ได้นะครับขอให้เป็นสัญชาติไทยนะครับก็มีเยอะเหมือนกันนะผมไม่ค่อยขายนะการ์ดพวกนี้ผมจะชอบเก็บไว้นะครับชอบสะสมไว้นะครับเนี่ยการ์ดไฮไลท์นะฮะตอนนั้นก็เหมาแพ็คมาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันจะมีบางช่วงที่เอ่อติดเอ่อ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอะไรพวกนี้นะครับผมการ์ดทีมชาติไทยนะครับอ่ะไปลุ้นกันครับผมด่านแรกนี่จะได้ของแพ็คมาเลเซียก่อนนะครับชนะหนึ่งแมตช์นะครับไปลุย บอทค่อนข้างง่ายนะถ้าแบบเนี้ยถือว่าเป็นการระบายไปในตัวตุ้ม หนึ่งลูก สุพนัท ธีรศิลป์อืม ชนาทิพย์เออ
A few moments later.
โอเคเอาแค่สี่ลูกพอนะครับผม เบาๆเบาๆปึ๊บ up level ไปในตัว ด่านแรกนะครับเราจะได้เปิดฟรีของแพ็คทีมชาติมาเลเซียนะครับผมไปด่านที่สองครับด่านที่สองจะเป็นเปิดฟรีอินโดนีเซียนะครับ
A few moments later.
โอเคเอาแค่ลูกเดียวพอ ด่านที่สองนะครับเราจะได้ไปเปิดฟรีแพ็คอินโดนีเซียครับผมถ้าเกิดใครอยากได้เปิดฟรีแพ็คทีมชาติไทยนะครับคุณต้องเล่นไปด่านที่สามนะครับของดีมีไว้ตอนท้ายนะครับผมนี่ด่านที่สามนะครับแพ็คทีมชาติไทยเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมไปลุย สุพนัทอีกแล้ว มันก็จะเป็นบอร์ดง่ายทั้งสามด่านเลยนะครับผมอีเวนต์แบบนี้มันก็จะประมาณเนี้ยบอร์ดมันจะไม่ยากนะครับผมมือใหม่ก็สามารถเข้ามาเก็บได้สบายๆนะครับ
A few moments later.
โอเคจบเรียบร้อยนะครับเอาลูกเดียวพอจบครบทั้งสามด่านนะครับผมก็จะได้เปิดฟรีสามครั้งนะครับผมแต่ในเนี้ยมันเขียนแยกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นการเปิดฟรีของทีมชาติไทยนะครับแพ็คทีมชาติไทยถ้าเกิดคุณอยากเปิดฟรีทีมชาติไทยคุณต้องเล่นให้ถึงด่านที่สามนะครับแต่ว่าผมย้อนไปดูคลิปเก่านะครับจากอีเวนต์แบบนี้นะครับผมในปีที่แล้ว eFootball สองพันยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสาม นี่แหละนะครับก็จะมีแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมคือเอ่อให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดฟรีสามครั้งนะครับผมแพ็คก็จะเป็นแพ็คทีมชาติมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ทีมชาติไทยแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับปีที่แล้วนะไม่ได้ปีที่แล้วดิสองปีที่แล้วนะครับนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมีการอัพแบบค่าทีม playstyle เข้าไปอัพให้นักเตะด้วยนะครับผมให้นักเตะแบกค่าทีมด้วยนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเวลาเก็บอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการเปิดฟรีสามครั้งแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างกันที่ว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดฟรีสามครั้งใช่ปะเราสามารถที่จะเอาสามครั้งนั้นนะครับมาเปิดฟรีแพ็คใดแพ็คหนึ่งได้เลยนะครับสมมุติว่าเราไปเล่นอีเวนต์มาสามด่านเมื่อกี้ใช่ปะเรากดรับนะครับผมเปิดฟรีปั๊บนี่นะปุ๊บนี่แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเปิดฟรีได้สามครั้งเราไม่จำเป็นต้องเปิดแพ็คละครั้งนะครับถ้าเป็นของสองปีที่แล้วนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนบังคับว่าจะต้องแพ็คมาเลเซียก็ต้องเปิดมาเลเซียนะครับแพ็คทีมชาติไทยก็ต้องเปิดทีมชาติไทยนะครับถ้าเป็นอันที่แล้วอ่ะเราสามารถเปิดทีมชาติไทยสามครั้งได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ทองเปิดเพิ่มนะครับในนี้มีสิบเอ็ดตัวนะครับก็หมายความว่าเราเสียแปดร้อยทองสำหรับใครที่ จะทำ full team ครั้งที่แล้วนะครับประมาณ สอง ปีก่อนนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเนื่องจากว่า ไอ ดี เนี้ยผมมีทองแค่ ยี่สิบเจ็ด บาท <laughs> พอตอนแรกก็ล่า เอ็ม เอส เอ็น ไปแล้วนะครับผมเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปส่องนักเตะทั้ง สิบเอ็ด ตัวนะครับว่าค่าพลังตันเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเทียบกับปีสองปีที่แล้วเนี่ยเอ่อจะไอการ์ดอันไหนจะมีความเก่งกว่ากันนะครับเมื่อเทียบกับ สอง กิจกรรมแบบนี้ใน สอง ปีที่แล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยที่ผมเปิดตามล่าไว้นะครับ ไอ ดี เดียวกันนะครับนี่ก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นธีมแบบนี้นะครับแพ็คแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันนะครับนักเตะบางคนก็จะมีทั้ง สอง ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าค่าพลังจะไปสุดเท่าไหร่นะครับในแต่ละตัวแต่ละตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยการเปิดนะครับดูซิว่าจะเปิดได้ทั้ง สาม ครั้งในแพ็คเดียวเลยหรือเปล่านะครับเหมือนกับปีที่แล้วในสองปีที่แล้วนะครับอ่าเริ่มต้นจากข้างล่างก่อนละกันนะครับผมปฏิวัติครับ <laughs> ผู้รักษาประตูอ่าสมมุติว่าลองกับโค้ชเอ่ออาร์เตต้าสอง boost นะครับผมปฏิวัติค่าพลังจะไปอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับอันนี้คือค่าพลังจริงเลยนะครับผมถ้าเป็นกิจกรรมครั้งก่อนนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นศิวลักษ์ครับศิวลักษ์ค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับก็นั่นหมายความว่าแต่นี่ผมไม่ได้ใช้โค้ชอาร์เตต้าเนี่ยเก้าสิบ นะครับก็หมายความว่าการ์ดใหม่ผู้รักษาประตูดีกว่านะครับเจริญศักดิ์ครับค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับเด่นที่ความเร็ว speed เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบสอง นะครับปีที่แล้วเหมือนจะไม่มีนะครับผมเจริญศักดิ์นะไม่มีนะครับสองปีที่แล้วดิไม่ใช่ปีที่แล้วสุพนันครับผมแบ็คขวานะครับค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับถ้าใช้โค้ชอาร์เตต้าแล้ว auto นะครับผมเด่นอยู่ที่ speed ความอึดนะครับถ้ากิจกรรม สอง ปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นที่ซองโดนะครับผมเอ่อตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับถ้าเป็นโค้ชเป๊ปแบบ จี พี นะฮะนี่นะตัวนี้นะเอลิสดาเลาะครับเซนเตอร์แบ็กก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับผมเด่นอยู่ที่ defensive awareness นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ เก้าสิบสี่ เลยนะความแข็งแกร่งตัวนี้สูงนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับผมแต่ตอนนั้นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็จะเป็นทอมเบียนะครับทอมเบีย เก้าสิบ นะครับแล้วก็กฤษดานะครับผมกฤษดาเนี่ยแปดสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับกฤษดาค่าพลังน้อยสุดถ้าผมจำไม่ผิดนะในกิจกรรมครั้งก่อนนะครับก็แสดงว่าเฉลี่ยค่าพลังของกิจกรรมรอบนี้จะสูงกว่าแต่ก็สูงกว่านิดหน่อยนะครับต่อไปวีระเทพครับผมมิดฟิลด์ตัวรับนะครับตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับก็ยังไม่พ้น เก้าสิบสอง กันนะเด่นอยู่ที่ความอึดนะครับแล้วก็ engagement ของเกมรับนะครับ เก้าสิบ นะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับกิจกรรม สอง ปีก่อนรู้สึกจะเป็นนี่นะครับผมสารัตอยู่เย็นนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับแต่บางตัวผมอาจจะอัพแบบปรับค่าพลังนะครับมันก็เลยอาจจะมีความแตกต่างกับบางคนที่เก็บการ์ดพวกนี้ไว้นะครับแบ็คขวาอีกตัวหนึ่งนะครับนิโคลัสเมเกลสันนะครับผมก็ยังตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับแต่ speed เก้าสิบเก้า เลยนะเออ speed สูงมากนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกับใครดีอะ <laughs> เพราะตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับกิจกรรมครั้งก่อนกับครั้งนี้นะไม่มีแล้วก็จะมีธีรทรเนี่ยแหละที่ เก้าสิบสอง นะครับธีรทรสามดาวนะตัวรุกกันบ้างครับสุภโชคสารชาติครับผมสุภโชคนี่สี่ดาวนะครับสุภโชคจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับผมเด่นอยู่ที่ speed ต้นนะครับผมไป เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับแล้วก็ balance เก้าสิบห้า นะครับครั้งก่อนมีสุภโชคปะวะนี่ครับเก้าสิบเอ็ด นะครับร่างเก่า เก้าสิบเอ็ด นะครับในกิจกรรมครั้งก่อนนะครับผมอย่าลืมนะอันนี้คือผมเปรียบเทียบแบบ auto แล้วแบบใช้โค้ชอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับมันจะมีบวกมีลบนิดหน่อยนะครับสุพนัทครับสุพนัทเหมือนตาครับสี่ดาวนะครับสุพนัทเก้า สิบสาม นะครับ จุดเด่นอยู่ที่ speed ต้นไป เก้าสิบเก้า เลยนะครับผมแล้วก็ tight possession เก้าสิบ balance ทรงตัว เก้าสิบสอง นะครับผมสไตล์เป็น prolific winger นะครับร่างนี้เป็นปีกเลยนะครับสุพนัทเมื่อกี้ผมก็ใช้อยู่เยอะทำประตูได้เป็นหลักนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสุพนัทนี่ แปดสิบเก้า นะครับผมแค่ แปดสิบเก้า นะครับผมร่างเก่านะตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับแต่เนี่ยแค่ สอง ดาวนะแต่อันล่าสุดนะครับในกิจกรรมล่าสุดเป็น สี่ ดาวนะครับสุพนัทธีรทรครับผมธีรทรสี่ดาวนะครับโอ้ธีรทรเก้าสิบห้า เลยนะโอ้ stamina เก้าสิบสาม speed เก้าสิบสอง นะครับ kicking power เก้าสิบสี่ นะครับเป็น full back finisher เหมือนเดิมนะครับเออค่าพลังสวยนะเนี่ยธีรทรอันนี้แบบ auto กับโค้ชอาร์เตต้านะ เก้าสิบห้า แต่ถ้าร่างเก่านะครับเมื่อกี้กดดูให้ดูแล้วนะครับก็คือ เก้าสิบสอง นะครับเนี่ยร่างเก่าในกิจกรรม สอง ปีที่แล้วนะครับ เก้าสิบสอง ครับค่าพลังเพิ่มขึ้นนะเมสซี่เจครับชนาทิพย์สงกสินครับผม สี่ ดาวนะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า นะครับค่าพลังพอๆกับตัว epic เก่าเลยนะเนี่ย เก้าสิบห้า นะครับ dribbling tight possession เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด นะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ใช้โค้ชอาร์เตต้านะก็ค่าพลังสูงขึ้นพอสมควรนิดหน่อยคือคือถ้าดูไส้ในอาจจะดูนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆดูจริงๆเนี่ยละ passing เนี่ยครับผมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมถ้าเทียบกับกิจกรรมปีที่แล้วนะครับเออสองปีที่แล้วดิเออแต่ถ้าเทียบกับร่างแจกทีมชาติไทยอันนี้นะครับผมสูงกว่าด้วยอ่ะแต่ epic เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเร็วความคล่องนะครับผมที่มีมากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมอัพไปเก้าสิบสามนะครับผมเก้าสิบสามมาแล้วแต่วิธีอัพด้วยนะแล้วก็แล้วแต่โค้ชด้วยเมื่อกี้เราใช้โค้ชอาร์เตต้านะเก้าสิบสามนะครับก็จะมีตัว epic ด้วยนะเนี่ยตัว epic ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้อัพเลยตัวแจกครั้งก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอัพให้ดูไม่รู้ว่ารอบนี้นะครับเร็วๆนี้จะมีแจกแบบปีที่แล้วสองปีที่แล้วหรือเปล่านะครับกิจกรรมเดิมแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือตัวแจกครั้งที่แล้ว เก้าสิบห้า นะครับก็พลังพอๆกับการ์ดของชนาทิพย์ในแพ็กกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับตัวสุดท้ายครับผมสุภชัยใจเด็ดนะครับสุภชัยอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับผมไม่มีค่าพลังสีฟ้าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะปรับสายเกมรุกน่าจะปรับได้นะครับให้เกมรุกเด่นๆนะครับผมแล้วก็จบสกอร์นะครับก็เป็นกองหน้าที่สมดุลสายสมดุลมากกว่าก็เลยไม่มีสีฟ้าเลยนะครับผมเป็นสไตล์ dummy runner นะสุภชัยนะครับสุภชัยครั้งก่อนเนี่ยไม่มีนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นธีรศิลป์หรือเปล่าวะเนี่ยจะเป็นธีรศิลป์แทนนะครับครั้งก่อนนะครับธีรศิลป์แต่ว่าธีรศิลป์ค่าพลังแค่เก้าสิบนะครับแล้วมันก็จะมีพวกกิจกรรมแพ็กการ์ดที่เป็นไทยลีกนะครับ Player of the Week ของไทยลีกนะครับไม่ใช่ Player of the Week ดิการ์ดไฮไลท์ไทยลีกนะครับผมเนี่ยก็เคยมีแล้วผมก็เปิดตามล่าไว้เหมือนกันนะครับเนี่ยที่ที่เห็นแบบปะปลายแบบนี้นะครับผมอันนั้นคือความแตกต่างนะครับระหว่างกิจกรรมรอบนี้นะครับกับสองปีที่แล้วนะครับก็เป็นสามแพ็คสามทีมชาติเหมือนกันเลยนะครับผมถ้าดูจากสเกลค่าพลังนะครับผมค่าพลังกับระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มหน่อยเดียวนะนะครับคุณคิดดูว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมการ์ดค่าพลังไปเท่าไหร่แล้วอ่ะร้อย epic อ่ะอ่ะผมไม่อาจไปเปรียบเทียบกับ epic ระดับโลกได้หรอกนะตัน หนึ่ง ร้อยห้า ร้อยหก เมสซี่ หนึ่งร้อยแปด นะครับแต่สเกลระยะความต่างมันต่างกันมากซะเหลือเกินครับผมกับ Epic Card Top นะครับกับการ์ดไฮไลท์หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือว่าการ์ดไฮไลท์ในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มี booster ไงครับผมถ้าเกิดว่าใส่ booster มาให้นักเตะในแพ็คเนี่ยอย่างน้อยๆสักสองตัวสามตัวเนาะถึงแม้จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมอยากเห็นแบบนั้นนะครับอืมมันก็จะดีมากๆเลยเหมือนกับการ์ดเขียวอ่ะก็มี booster ให้สาม สามตัวต่อหนึ่งแพ็คใช่ปะน่าจะใส่การ์ดไฮไลท์ให้หน่อยนะครับสำหรับนะครับค่าพลังส่วนใหญ่มันก็จะเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นแบบ overall บวกหนึ่งบวกสองนะครับก็มีสูงสุดถึงเก้าสิบห้านะครับผมในแพ็คนี้นะครับแล้วเนี่ยถ้าดูจากการ์ดเอ่อเริ่มต้นนะครับเอ่อสามดาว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 มีสี่ดาวไม่มีห้าดาวเลยสักตัวหนึ่งนะครับมีสี่ดาวอยู่ห้าตัวนะครับสี่ดาวห้าตัวสามดาวหกตัวครับผมไม่มีห้าดาวเลยนะครับค่าพลังมันก็เลยอาจจะอยู่ในสเกลประมาณนี้แหละนะเก้าสิบห้านะครับผมถ้าเกิดว่าพี่โคใส่ booster มาให้สักหน่อยนึงนะครับผมว่ามันก็ต้องมีบางตัวที่แบบอาจจะไปปิ่มๆหนึ่งร้อยได้เลยนะครับทำให้ความต่างกับการ์ดระดับ top ของเกมมันมีมากพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากได้การ์ดทีมชาติไทยเนี่ยมันต้องต้องเป็นคนที่เป็นสายสะสมจริงๆนะครับผมเล่นก็อาจจะเล่นเอาอรรถรสในบางช่วงเวลานะครับที่อยากจะได้การ์ดทีมชาติไทยแต่มันก็เป็นการสะสมไปแหละนะครับเนาะในอนาคตก็จะไม่รู้ว่านักเตะบางคนก็อาจจะไม่ติดทีมชาติแล้วนักเตะบางคนก็อาจจะไม่มีการ์ดให้เราได้เก็บเล่นแล้วนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นการเก็บไว้ระยะยาวนะครับสองปีที่ผ่านมาก็ยังเก็บไว้อยู่ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับเนาะใครที่ยังไม่เคยเก็บก็ลองเก็บดูครับเดี๋ยวเรามาส่งท้ายด้วยการดูว่าผมจะเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อหนึ่งแพ็คนะครับหรือว่าเหมือนกับสองปีที่แล้วที่สามารถเปิดได้สามครั้งในแพ็คเดียวได้เลยนะครับผมอ่ะเปิดไปครับถ้าให้เลือกได้นะครับในแพ็คนี้นะครับขอชนาทิพย์มีหลายร่างแล้วนะครับผมเอ่อธีรทรมีหลายร่างแล้วนะครับผมขอตัวนี้แล้วกันนะครับเอนิสดาเลาะครับผม <laughs> ตัวใหญ่มากสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับถ้าเทียบกับนักเตะไทยนะครับผมไปเปิดฟรีหนึ่งครั้งครับทีมชาติไทยปูนปูนนะ จะเป็นใครเอ่ย เอนิสดาเลาะได้หรือเปล่า ได้ไหมได้ไหมส่วนตัวอื่นใช้การ์ดเก่าสะสมไปเบอร์สี่อ้าวได้เฉย <laughs> อยากได้ตัวนี้ได้เฉยเลยโอโอเค สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัวมันเริ่มแต่หน้าไม่เหมือนนะหน้ามันยังหน้า ทรงผมเกือบเหมือนนะครับแต่เป็นหน้าการ์ตูนอยู่นะครับอ่าล็อกไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าจะเปิดเพิ่มทีมชาติไทยได้อีกป่ะเปิดได้แต่ต้องใช้ทองครับอือแต่ถ้าเปิดฟรีนะคือต้องแยกแพ็คนะครับจริงๆในในลูกไอ้ลูกชานส์ดิลกัตลูกชมพูมันก็เขียนบอกอยู่แล้วว่าอันนี้สำหรับแพ็คอินโดอันนี้สำหรับแพ็คมาเลเซียนะเนาะ <laughs> ไม่สามารถที่จะเอามาเปิดสามครั้งในแพ็คทีมชาติไทยได้เหมือนกับสองปีก่อนนะครับกิจกรรมแบบนี้สองปีก่อนอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเปิดฟรีสามครั้งไปเลือกเปิดได้เลยนะครับถ้าเราเปิดทีมชาติไทยไปสามครั้งนะครับมันก็ถือว่าคือเอาเป็นการเลือกอะแต่อันนี้บังคับนะครับว่าเปิดได้แค่เอ่อตัวแพ็คละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสะสมเพิ่มนะครับก็ใช้ทองเปิดเพิ่มไปนะครับผมอีกห พัน ทอง ถ้าเกิดอยากได้ทั้ง สิบ ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอันนี้ผมมีจำกัดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสเกลค่าพลังมันยังไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมแล้วก็บาดเจ็บมากับแพ็คบาร์เซโลนาซะเยอะเอ้ยแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น ซะเยอะนะครับแล้วก็ตัวหลายตัวก็มีการ์ดเก่าอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะความคิดเห็นผมนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยสะสมก็สะสมไว้ได้นะครับพอดีผมได้ตัวที่ยังไม่เคยมีพอดีเลยนะครับเอนิสดาเลาะนะครับผมใส่ทีมไปเลยปั๊บเข้าไปโอเค สวยๆนะครับปั๊บปั๊บเข้าไป เฮ้ยทำไมตันอ๋อยังไม่ได้อัพ <laughs> ตกใจนึกว่าตันเก้าสิบเจ็ดเฮ้ยเจ็ดสิบเจ็ดโอเคแบบนี้ครับผมเก้าสิบสองไปโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็กกิจกรรมทีมชาติไทยปูนๆนะครับผมใครเปิดสะสมยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.